ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับกัมพูชามีประเด็นสำคัญที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชา และประเด็นทางเศรษฐกิจ ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ (ไทย-กัมพูชา) ประเด็นทุ่นระเบิดและการประท้วงใน UN เกิดความตึงเครียดขึ้นในที่ประชุมรัฐภาคี อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรืออนุสัญญาออตตาวา ครั้งที่ 22 ที่นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ เมื่อตัวแทนจากประเทศไทยนำหลักฐานวิดีโอคลิปออกมาเปิดเผย โดยกล่าวหากัมพูชาว่ามีการฝังทุ่นระเบิดใหม่บริเวณชายแดน เรื่องนี้ทำให้ตัวแทนกัมพูชาประท้วงอย่างวุ่นวาย แต่ประธานที่ประชุมอนุญาตให้ไทยเปิดหลักฐานได้ ทางไทยยังเรียกร้องให้มีการตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน การเก็บกู้ทุ่นระเบิด กองทัพไทยกำลังเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนให้แล้วเสร็จก่อนปีใหม่ เพื่อสร้างความปลอดภัย และเตรียมเดินหน้าประชุมคณะกรรมการชายแดน หรือ JBC GBC ต้นปีหน้า คำกล่าวหาเรื่องข้อมูลเท็จ กองทัพบกไทยเรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติ จับตาดูผู้อำนวยการ CMAC หรือศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชา ของกัมพูชา ในการเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับประเด็นชายแดน การจับกุมทหารกัมพูชา กัมพูชาได้เรียกร้องอย่างเร่งด่วนให้ไทย ปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นาย ที่ถูกควบคุมตัวมานานกว่า 130 วัน โดยระบุว่าไทยต้องเคารพข้อตกลงทวิภาคี และกฎหมายระหว่างประเทศ ประเด็นเศรษฐกิจและสังคม ยอดลงทุนก่อสร้างพุ่งสูงสุด กัมพูชาเปิดเผย ยอดมาลงทุนด้านการก่อสร้างในช่วง 11 เดือนแรกของปี พ.ศ. 2568 ว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึง 69% มูลค่ารวมกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ เกาหลีใต้ได้ลดระดับคำเตือนการเดินทางไปกัมพูชาลง หลังกัมพูชาเร่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งสแกมเมอร์อย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามยังมีรายงานเรื่องเหยื่อคนไทยที่หนีออกมาจากแก๊งสแกมเมอร์ในปอยเปตที่ถูกทรมานและค้ามนุษย์ ยกเว้นวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีน กัมพูชามีแผนทดลองยกเว้นวีซ่าให้กับพลเมืองจีน เพื่อกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว ฟุตบอลซีเกมส์ 2025 กัมพูชาได้ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทย